SK Channel นะครับ วันนี้ ก็ได้ทำการรื้อตู้เชื่อมนะครับ ตู้เชื่อม ของยี่ห้อไหนนะ Goldie นะฮะก็ เพราะว่าเห็นฝุ่นเยอะนะฮะเมื่อกี้ผมเช็คไปแล้วนะครับ ก็ไม่ได้ถ่ายนะ ครับ นี่ก็ถอดสกรูเรียบร้อยนะฮะเรามาดูโครงสร้างข้างในนะครับ เนี่ย ทำไมผมถึงถอดออกมานะฮะเดี๋ยวผมก็จะเช็ค ฝุ่นนะครับเนี่ยฝุ่น เพราะว่าอันนี้มันจะเกาะอยู่ในส่วนของวงจรนะครับ เนี่ย ของทองแดงนะ นะครับ ซึ่ง จะทำให้นานๆนะครับ ถ้ามีฝุ่นหรือว่าเศษ ดินเศษเหล็กเศษอะไรเข้า อยู่ในตัวเครื่องนะครับ มาเกาะที่แผงวงจรนะฮะ ก็จะทำให้เครื่องมีปัญหาได้นะครับ ก็ นะเดี๋ยวจะมาเช็คฝุ่นนะครับ ที่จริงแล้ววิธีการซ่อมบำรุงก็ ประมาณนี้นะครับ ก็ ทำความสะอาดโดยการเป่าฝุ่นแล้วก็เช็คให้ ฝุ่น ที่เกาะนั้น ให้ออกให้หมดนะครับ ก็ประมาณนี้ก็สามารถยืดเวลาการใช้งานของตู้เชื่อมได้นะครับ โอเคนะครับ ก็ฝากเป็นแนวทางได้นะครับ SK Channel สวัสดีครับ